สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับถ่ายทอดสดช่วงเวลาประมาณบ่ายสองเป็นต้นไปนะครับ วันนี้มาเร็วหน่อยปกติบ่ายสองครึ่ง วันนี้มาถ่ายทอดและชกช่วงบ่ายสองตรงนะครับ วันอาทิตย์ที่สิบสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบแปด คู่แรกนั้นก็จะเป็นแสนศึกสราชภูมิพบกับท่านผักบุ้งเพชรเกียรติเพชรพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสองปอนด์ คู่ที่สอง เอฟ สามสิบห้า ราชานนท์พบกับท่านพรพิทักษ์สภูมิพัฒน์พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ คู่ที่สามโจเซฟจิตเมืองนนท์พบกับท่านเพชรสามารถเพชรเกียรติเพชร พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยห้าสิบห้าปอนด์แต่ชั่งจริงหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับ ส่วนคู่เอกรายการวันนี้พันศักดิ์บวัฒน์ปวันทวี นักชกจอมเก๋าฝีมือดีซ้อมทีมงานผู้จัดพบกับขุนเขาไม่มีตาอย่างสิทธิศักดิ์สิงห์มาวิน พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์นี่คือคู่มวย และน้ำหนักในวันนี้ แฟนคลับก็อย่าลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอด แอท พี เค สองสี่ หลายพักยกระบบอัตโนมัตินะครับสิ่งดีที่ผมแนะนำ ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วแฟนคลับเข้าไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลยนะครับ หากติดขัดหรือไม่เข้าใจตรงไหนโทรสอบถามผมได้ตลอดเวลานะครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ ผมพร้อมให้คำแนะนำทุกๆท่านเลยนะครับทำไมผมถึงต้องแนะนำที่ตรงนี้นะครับผมนี่เข้าไปสัมผัสเอง ผมเข้าไปดูข้อมูล เข้าไปศึกษาราคาเรทเข้าไปศึกษาความเคลื่อนไหวต่างๆผมเห็นว่ามันเป็นสิ่งดีนะครับแล้วก็ที่ตรงนี้ราคาร้อยละบาทสองร้อยละบาท เขาเปิดให้เราได้ออกตัวบางทุน ผมก็ใช้สิ่งดีที่ตรงนี้นะครับเป็นหลักประกัน ในการหาเงินหาทองก็เลยแนะนำแฟนคลับ เพราะเป็นสิ่งดีๆนะครับไม่มีสิ่งเสียหาย ทั้งหมดก็ฟรีผมก็เลยแนะนำนะครับความมั่นคงเขาก็มีนะครับ แอท พี เค สองสี่ ที่ตรงนี้ การเงินมั่นคง ผมจึงอยากให้แฟนคลับเข้าไปสัมผัสเข้าไปศึกษาความรู้กันนะครับอย่างเช่นช่องเจ็ดสีช่องสามอมน้อยได้เปิดมาก่อนวันชกสองวันสามวันเลย รายการศึกมวยวัน รายการยอดฮิตณเวลานี้เปิดมาก่อนวันชกเป็นอาทิตย์ แล้วก็ทุกวันที่มีมวยก็จะมีราคาเรทหลังการชั่งน้ำหนัก เปิดให้เราได้เข้าไปศึกษาเข้าไปดูข้อมูล เราเข้าไปดูได้เลยนะครับอยากดูตัวไหนก็เข้าไปดูไม่มีใครหลอกเราได้อีกแล้ว แอท พี เค สองสี่ ที่เดียวจบครบทุกความมันการันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงิน สิ่งดีๆที่ผมแนะนำอยากให้เข้าไปสัมผัสกันนะครับ ต่อไปมาดูมารักมาชอบผมเลยนะคู่แรกนั้นแสนศึกสราชภูมิ ตัวนี้เข่าในแข็งแกร่ง แต่ว่าคู่นี้กระดูกยังน้อยทั้งคู่นะครับ แสนศึกในเข่าในเหนียวหนึบ แต่ว่ากระดูกยังไม่เท่าไหร่ ส่วนผักบุ้งเนี่ยเป็นมวยแข้งเนียนหมัดหนักศอกคม เข่าในก็ใช้ได้นะครับ ผักบุ้งนี่เป็นมวยที่ไม่ค่อยชอบหมัด แสนศึกเป็นมวยเข่า ที่ไม่ถึงกับแทงแรงแทงหนักมาก วันนี้ผักบุ้งได้เปรียบค่อนข้างเยอะ เปิดหัวมาทำทุนครับผักบุ้งเพชรเกียรติเพชรวันนี้ น่าจะเอาชนะได้ไม่ยาก คู่ที่สองครับ เอฟ สิบหก ราชานนท์ การทำมวยของแคมป์ราชานนท์ของ ท่านวิชัยนี่มาตรฐานอยู่แล้วนะเจอกับพรพิทักษ์ ซึ่งเขาในแข็งแกร่งมวยคู่นี้ไม่ห่างใกล้เคียงกัน แต่ผมก็ยังชอบไปที่ความมาตรฐานการฟิตซ้อมของ เอฟ สามสิบห้า ราชานนท์วันนี้น่าจะเบียดเข้าไปครับ มาดูคู่ที่สามครับโจเซฟจิตเมืองนนท์นักชกสโลวาเกียแข้งซ้ายเนี่ยอาวุธหลากหลายส่วนเพชรสามารถซ้อมทีมงานผู้จัด หลากหลายเช่นกันเขาในแข็งแกร่ง แต่ว่าไม่ค่อยขยันออกอาวุธเท่าไหร่ มวยคู่นี้นะครับเข้าไปที่โจเซฟไว้ก่อน เตะซ้ายต่อยซ้ายเข่าในมีขวางหน้าดันแทง ผมว่าราคาน่าจะไปก่อน ราคาไหลก็ตัวบางทุนเราถ้าจะแพ้คือพลิกแพ้ราคาแพงท้ายๆวันนี้ผมชอบไปที่โจเซฟจิตเมืองนนท์เข้าแล้วลงบอกตัวบางทุนนะครับ มาถึงคู่เอกรายการวันนี้พันศักดิ์วรทวีนักชกจอมเก๋าเตะต่อยรุนแรงรัดเอวทุ่มล้ม ส่วนสิทธิศักดิ์เดินจับเดินทีขวางหน้าดันแทง คู่นี้ต้นๆเนี่ยพันศักดิ์ไปก่อนแน่นอน เพราะว่าความเก๋ารัดเอว แต่ว่ามวยรัดเอวกับมวยขวางหน้าเนี่ยดูค่อนข้างจะเสียเปรียบ ต้นๆเนี่ย ถ้าราคาไหลต่อพันศักดิ์รองนะครับ ลองไปที่สิทธิศักดิ์เดินขย่มเดินจับเดินที คีบคล้องขวางเมื่อไหร่ราคาข้ามมาแน่ และนาเสือสิงห์มาวินที่นี่ก็ไม่ธรรมดา ผมมองว่าเป็นมวยที่น่ารองมากครับสิทธิศักดิ์สิงห์มาวิน สรุปมวยรักไม่ชอบวันนี้ครับคู่แรกนั้นผักบุ้งเพชรเกียรติเพชร วันนี้น่าติดตามมากคู่ที่สอง สูสี แต่ว่าชอบไปที่ เอฟ สามสิบห้า ราชานนท์ คู่ที่สามเข้าไปที่โจเซฟจิตเมืองนนท์อย่าลืมบอกตัวบางทุนนะครับ และปิดท้ายรายการด้วยสิทธิศักดิ์สิงห์มาวินเป็นมวยที่น่ารองมากครับวันนี้ ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มีผมมาโดยตลอดนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ